โหลโหลโหลเจ้าโจ้สวัสดีครับเจ้าดวิเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับ ก็วันนี้ก็มีดราม่านะครับของยูทูบเบอร์ สายแฟชั่นนะครับ ยูทูบเบอร์300,000 sub ชื่อช่องว่า Maxed Out Style นะครับ ก็ เกิดดราม่าขึ้นนะครับ หลังจากปล่อยคลิปล่าสุด ที่เป็นคลิปที่ชื่อว่าปี 2021 แล้วอย่าใส่แบบนี้เลย please ก็ เนื้อหาของคอนเทนต์เนี่ย ทำให้เกิด Impact ด้านลบ แบบสุดๆเลยนะครับ ลบถึงขั้นเจ้าตัวต้องลบคลิปนะครับ แล้วก็ออกมาขอโทษครับ เหตุใดการแนะนำ การแต่งตัวที่บอกว่าอย่าใส่รองเท้าแตะเนี่ยมันถึง สร้าง ปรากฏการณ์ทัวร์ลงให้กับ เจ้าของช่องที่ชื่อ Maxed Out Style เนี่ยอย่างแบบ ท่วมท้นนะครับ ตอนนี้โดนด่าเละเทะเลยครับพูดง่ายๆ เขาบอกว่าเนื้อหาคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันมี การแนะนำเรื่องการแต่งตัวในปี 2021 อยู่หลายข้อนะ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำว่าอย่าใส่รองเท้าวิ่งกับกางเกงยีน มีการแนะนำว่าอย่าใส่แบรนด์คู่แข่งกัน ข้างบนเป็น Adidas ข้างล่างเป็น Nike อย่างเงี้ย มันดูไม่เท่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่าใส่แบรนด์เนมทั้งตัวนะ มันจะดูแบบดูปลอมๆอ่ะ ดูเป็นของปลอมอะไรอย่างเงี้ย จนมาถึงแบบ ข้อที่เป็นประเด็นที่สุดเลยนะครับ เขาบอกว่า อย่าใส่รองเท้าแตะนะครับ พร้อมกับให้คำแบบ นิยามว่าคนที่ใส่รองเท้าแตะเนี่ย เอาแต่ความสบายของตัวเอง แต่ว่าไม่ใส่ใจความสบายของผู้อื่นหรือผู้พบเห็น
ถ้ามองในเรื่องของความสะดวกสบาย แต่ถ้ามอง
มันสบายจริงเหรอ อย่าไปสนใจความสบายของตัวเองตลอดครับ สนใจความสบายของคนอื่นบ้าง เช่น ความสบายตาของคนอื่นนะตอนที่เขามองลงมา โอ้โห เล็บ ตีนดำชิบเป่งเลยเนี่ย
นะแล้วก็ยังบอกว่า บางคนเนี่ยใส่รองเท้าแตะตีนดำชิบเป๋งใช้คำแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกอบกับ acting ท่าทางในคลิปนะครับ ที่ทำหน้าแบบอีเดียดรังเกียจเดียดฉันเนี่ยฮะ มันยิ่งทำให้คอนเทนต์นี้เนี่ยมันดูโดนวิจารณ์ด้านลบเยอะนะครับ ส่วน วลีสำคัญในคลิปนะครับ เขาก็บอกว่า ทิ้งท้ายแบบตลก แต่ว่าชาวเน็ตไม่ตลก เขาบอกว่าใส่ไปเลยครับนะครับ แต่อย่าให้ผมเจอแล้วผมจะใส่จอแดนไปถีบหน้าคุณ นั่นแน่ โอ้โห ประเด็นนี้นี่ ร้อนมากครับร้อนแรงครับแหมชาวเน็ตหลายคนบอกว่าเอาสิฉันจะใส่แตะมีปัญหาอะไรไหมขออยากโดนถีบหน้าหน่อยหลังจากคอนเทนต์นี้ออกไปเนี่ย เจ้า Maxed Out Style เนี่ยยูทูบเบอร์ 300,000 ซับคนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทัศนคติครับ เรื่องการแนะนำการแต่งกายเนี่ย อาจจะทำได้แต่ว่าการวิจารณ์หรือว่าการแบบ ไปยุ่งหรือห้ามคนอื่นเขาแต่งอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะ เป็นสิ่งที่หลายคนรับไม่ได้นะครับ หรือแม้แต่วลีที่บอกว่า ถ้าเจอจะเข้าไปถีบหน้าเนี่ยมันดูเป็นคนที่ยึดติดกับสไตล์ของตัวเองจน ไปบีบคั้นหรือว่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้ชาวบ้านเขาหรือเปล่านะครับตรงนี้นี่ดราม่ามันร้อนแรงไปทุกเพจเลยนะครับทุกเพจเล่นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นในเชิงของการแซะการแซวการตำหนินะครับ ส่วนคนที่เป็นกูรูแฟชั่นนะครับแรปเปอร์คนดังอย่าง UrboyTJ นะครับในเพลงของเขาก็มีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าอยากใส่อะไรไปเตะหน้าคุณหน้ามึงอะไรแหละ โอ้โหแรปเปอร์คนนี้ก็รับไม่ได้กับทัศนคติ ของยูทูบเบอร์ 300,000 ซับนะครับเพราะอะไรครับเพราะใน IG เขาเนี่ยเขาลงรูปนะครับ รูป TJ เนี่ยเขาลงรูปแล้วก็เขียนว่าอยากใส่ ทอมโบนแล้วไปสาวหน้ามึงทอมโบนเนี่ยจริงๆผมก็ไม่รู้จักหรอกครับผมไปเช็คมาแล้วมันน่าจะเป็นแบรนด์แฟชั่นนะรองเท้าแตะของทอมโบนเนี่ยคู่ละเป็นหมื่นนะครับหมื่นอ่ะเป็นหมื่นอ่ะ ไม่พอครับ UrboyTJ ลง IG Story นะครับเป็นรูปใส่รองเท้าแตะ Hermes นะครับแบรนด์ดัง ของฝรั่งเศสนะครับคู่นี้นี่ก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับเพื่ออะไรก็ผมมองว่าแกก็คงจะติดตามกระแสนี้แล้วก็เกิดความไม่พอใจว่าเฮ้ย การใส่รองเท้าแตะเนี่ยมัน ต้องถูกวิจารณ์ถึงขั้นจะโดนถีบหน้าเลยเหรอนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปรู้จักกับ เจ้าแม็กเนี่ย Maxed Out Style เนี่ยเขาเป็นเจ้าของเพจ Max Out นะเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละ เขาก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วครับขอโทษบน Facebook นะครับแล้วก็ บอกว่าต่อไปนี้จะไตร่ตรองระมัดระวังให้ดีพร้อมกับลบคลิปดังกล่าวออกไปนะครับ หนุ่มแม็กคนนี้เนี่ยเขาทำยูทูบเบอร์ช่องสไตล์แบบ เป็นแฟชั่นนะแนะนำการแต่งตัวผู้ชายใส่กางเกงสีกางเกงแบบไหนกางเกงชิโน่แบบไหนการแต่งตัวสีโทนต่างๆนะครับเขาก็มีความชื่นชอบด้านนี้นะครับ แล้วก็ ใครจะรู้ครับว่าเขาเนี่ยเคยเป็นพระเอกนะครับพระเอก ภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์เรื่อง รักไม่เป็นภาษานะครับ เป็นภาพยนตร์แบบ แนววัยรุ่นนะ เกี่ยวกับผู้ชายที่เป็นลูกครึ่งพูดภาษาสื่อสารไม่ได้ นางเอกเนี่ยโบเมลดาเลยนะ ก็ เคยเป็นระดับนักแสดงระดับพระเอกเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาทำช่อง YouTube แต่ว่าคลิปล่าสุดนี้อาจจะ สื่อสารออกมาคล้ายกับการดูถูกสไตล์คนอื่นนะครับ จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เกิดความไม่พอใจในหลายๆคนนะครับ หลักๆคนก็จะพูดว่าทำไมต้องมาแบบกำหนดกฎเกณฑ์อ่ะ แล้วก็ใช้คำที่แบบจะถีบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำว่าจะใส่จอแดนก็หมายความว่าตัวเขาเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบนะ แอร์จอแดน แต่ว่าจะมา ถีบ คนใส่รองเท้าแตะก็ประมาณว่าแบบ เหมือนคล้ายๆการแบบบูลลี่เปล่าว่าใส่รองเท้าผ้าใบมาเตะคนใส่รองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรผิดนะครับ การทำช่องแนวแฟชั่นก็ทำได้แหละ แต่ว่าการแสดงออกหรือการสื่อสารเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับ เพราะว่าการพูดแต่ละอย่างออกมาเนี่ย เวลามัน ออกไปสู่สาธารณะเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนตามกว่า 300,000 คนเนี่ย มันย่อมทำให้ความไม่พอใจเนี่ยกระจายในวงกว้างนะครับ แล้วก็ อาจจะแสดงออกสะท้อนถึงทัศนคติส่วนบุคคลของเจ้าของ คลิปด้วยนะครับ ก็ดราม่ารองเท้าแตะก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยว คิดว่าดราม่านี้เนี่ยมันก็คงจะ ไม่รู้ครับ มันก็คงไม่ถึงขั้นแบบ ต้องขึ้นลงขึ้นศาลหรือฟ้องร้องอะไรหรอกนะ มันก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กัน แล้วเจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะ ก็ คิดเห็นยังไงกับเรื่องดราม่ารองเท้าแตะนะครับ ใครใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ไหมอะไร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ